ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ ตอนนี้ฝนเซาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดกะ เสียงเขียดนากะฮ้องแซวแซวพี่น้อง สาวแพงกะหากะมาแต่ตลาดพี่น้อง ได้คือได้ผักเนาะพี่น้องเนาะ ได้ข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวเปียกให้ท่านแม่กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นไข้บ่อยากสบายนะพี่น้องเนาะ ก็ได้เส้นข้าวเปียก ได้เครื่องใช้พี่น้องนะคะ เครื่องต้มข้าวเปียกอะไรพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น้ำผุดแล้วพี่น้อง ผุดแล้วเนาะ เราก็เอากระดูกหมูลง กระดูกหมูลงเนาะ เกลือ น้ำกะผุดนะ ตื่นแล้ว เอากระดูกหมูลงแล้วน้ำกำลังผุดนะ น้องแรปเตอร์ก็ตื่นแล้ว ได้แม่ อ่ะ บ่ ได้ยาแม่ จะคือเก่าหรือบ่เนี่ย จะเป็นคือเก่าหรือบ่ เฮาว่าจัดแบบเก่าเราบ่จื่อได้เนาะเราอะ สิไปล้างถ้วยก่อนบัดนี้ ล้างผักล้างถ้วยก่อน ผับกระเทียมใส่ก่อน เมษา เมษาไหม มาพี่น้อง ในขณะที่รอถ่า โอ้ย อะไรกัน รอถ่าอันกระดูกเปื่อยนะพี่น้องเนาะ เราจะมาล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจอก สักประเดี๋ยวเนี่ย ก่อนนะ ล้างถ้วยล้างจอกถ่านะพี่น้องเนาะ มืดเลยพี่น้องเอ้ย สะแพงกะมืดนะ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ทันได้ออกมาแล้วก็ฝนตก แล้วก็ไปตลาดก็ค่ำมื้อนี้ ถ่ากระดูกหมูเปื่อยนะพี่น้องเนาะ ล้างถ้วยล้างหม้อถ่า ถ้าแม่เฒ่าน้องแรปเตอร์มา สะแพงก็จะเฮ็ดเวียกแบบนี้มืดเนาะ มันอยากมืดพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำมาแล้วเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องเต็มนะพี่น้องเนาะ นี่นะ เอาลูกก็เมื่อยไปเนาะ มาเฮ็ดเวียกอีกกะ อยากมันมืดแฮงเลยบัดนี้ <laughs> บ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยากมืดคือเก่าเนาะ โทษเด้อ มันมืดเนาะ แสงมันไฟมันบ่พอ เดี๋ยวล้างให้แล้ว เรื่องเฮ็ดกินอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ ไคแหน่บ่ได้ย้านงัวย้านเหี่ยว ยุงมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย ยุงมาเลย ฝนตกรินแน่เนาะ ฝนตกบ่รินแหละ ตกแฮงเลย ยุงมันก็มา ค่ำเลย ซุ่มเลยแหละยุง แฮงมีหญ้าหลายซ้ำ รถใหญ่หลาย อยากมืดแล้วแฮงเนาะ เรียบร้อย ต้มเรียบร้อยเนาะ นี่เฮาก็สิต้มพี่น้อง ลวกเป็นถ้วยเป็นถ้วยไผถ้วยมันเนาะ แมวหลายบ่แม่ ลวกกันเลย ปลาก็กินเลยบ่แม่ แพทย์จะมันเห็ดเองบ่ กินเสร็จ มา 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 มากิน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ จักสิถ่ายฮอดไสพี่น้อง เพลง
อยาก
แบบนี้ เชโนยังบ่นอน
เพื่ออะไร
จากตายมันบ่จะหานี่ ตัดภาพมาใส่น้องแรปเตอร์พี่น้อง <laughs> นอนอ้าปากอยู่ <laughs> อ้าปากจงป่องอยู่พี่น้องเอ้ย ขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้อง อยู่นอกมันถ่ายบ่ได้พี่น้อง แบบเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ย้านติดลิขสิทธิ์นะ ถ่ายน้องแรปเตอร์ก่อนพี่น้อง เพิ่นท่านอนเพิ่น <laughs> อ้าปากอยู่ เจ็บคอบ่จ๊ะ เอาเพิ่นลงนอนลุ่มได้นะพี่น้องเนาะ ขะแม่มอยู่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่ม หัวเพิ่นอยากเป้นะพี่น้องเนาะ แม่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวแพงเพิ่นเอาเพิ่นนอนนั่นตะแคงเนาะ แบบว่าเพิ่นนอนบ่ได้พี่น้อง แบบว่าเฮาก็อยากเอานอนตะแคงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ลูกเฮาเพิ่นบ่นอนพี่น้อง เอา ว่าคันเอานอนตะแคงลูกเพิ่นบ่หลับ อันนี้เพิ่นนอนหงายหลับ อันนี้เนาะ มันอยู่ที่เด็กน้อยเพิ่นแบบว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็นอน เริ่มนอนตะแคงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นนะสุดแต่เอาอยากตะแคงเนาะพี่น้อง ตอนยังน้อยๆ แต่ว่าเพิ่นนอนแบบว่าสบายแบบเป๊ะแบบหงายเลยพี่น้อง แบบนี้นะ นี่เพิ่นก็เริ่มปรับโตปรับหัวแล้วพี่น้อง สาวแพงก็สิเอาลงนอนลุ่มอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องแรปเตอร์เพิ่นนั่น เวลาเพิ่นฮู้เมื่อบ่ หรือว่าเวลาเฮาสิไปอาบน้ำนี่นะ คือแบบแนวบ่ยาวยังบ่ทันมาแต่เวียกนะพี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นอยู่คนเดียว แล้วย้านเพิ่นขว่ำแวบลง เพิ่นก็ตก เคยตกอู่สองสามเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่ามีเสื่อฮอง แล้วก็เอาผ้าห่มมาฮองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่อยากให้เพิ่นตกหลายเนาะ ย้านตกบ่ถึกท่า ย้านแขนหักหัวฟาดพื้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็นอนอู่ คันบ่นอนอู่ก็บ่หลับอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย มักแท้ๆ อู่นี่ อู่ซื้อมาสองสามอันบ่นอน นอนแต่ผ้าพ่อเพิ่นผูกให้แหละพี่น้องเอ้ย ใครที่เพิ่นตกตอนนั้นก็มันสาดแล้วมันนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย มันตกมันก็คือว่าแบบบ่ได้บาดบ่ได้หยังนะพี่น้อง พี่น้อง สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจสาวแพง เข้ามาเบิ่งคลิปสาวแพงนะพี่น้องเนาะ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง บ่จบบ่งาม หรือว่าเฮ็ดคลิปออกมาบ่ดีพอนะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็กราบขอโทษขออภัย และสาวแพงก็สิพัฒนาเฮ็ดคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งแบบให้มันดีกว่านี้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ สาวแพงก็อวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง FC นะพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สำหรับคลิปนี้ก็สาวแพงกับน้องแรปเตอร์ขอกราบสบายดีนะพี่น้องเนาะ